เอาใหม่อีกทีสิครับอยากได้ยินดังๆในครั้งสุดท้ายได้ยินพร้อมกันสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูไม่ได้มาทำหน้าที่เป็น พิธีกรประชาสัมพันธ์ของกลุ่มสาระภาษาไทย กราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านผอ.แล้วก็ น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ เขาบอกผมมาว่าพี่อย่าพูดนานนะให้เวลานาทีหนึ่งมีตั้ง9 คน ผมบอกไม่นานหรอกให้นาทีหนึ่งแต่บวกอีก60วันนี้เป็นวัน พยายามทำใจให้รื่นเริงนะครับ ว่า เราไม่ได้ตายจากกัน เป็นเพียงแต่ วันที่สิ้นสุดการรับราชการ วาทะที่ท่านผู้อำนวยการพูดถึง ครูส่งไปถึงเด็กนะครับ ว่าเกิดมาชาตินี้ ที่ภูมิใจก็คือได้เป็นครูอยู่ตรงนี้ครับ แล้ว คำอีกอันหนึ่งที่จำไว้ตอนที่ไปหนีตายที่มาเลเซีย นะครับจำได้มาแม่นติดใจเลย ว่า มีไกด์คนหนึ่ง เขาไม่ได้มีอาชีพเป็นไกด์แต่เขาเป็นไกด์อาชีพครูก็ไม่ได้อาชีพครูแต่เป็นครูอาชีพ นั่นเองครับ อาจจะรบกวนเวลาตอนนี้แดดลดลงแล้วด้วยเดชะพระบารมีปกเกล้า เพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติของพ่อ เมื่อคืนเราหลายคนต่างรู้ว่า ฝนตกหนักมาก ยังคิดว่าวันนี้จะทำพิธีไหวไหม เลข5ครับปีนี้นักเรียนที่เศร้าๆก็อย่าเศร้าเลยนะครับครูยังไม่ตาย นะครับ ปีนี้เลข5แล้ว5ที่สำคัญนะครับโรงเรียนนี้เกิดขึ้นได้เพราะเลข5 5รอบของพ่อ พ่อที่เราทั่วประเทศไทยแม้แต่ทั่วโลก รักเคารพ5รอบเกิดโรงเรียนนี้ วันนี้ก็5รอบของพวกเราโดยส่วนใหญ่ แล้วใครที่เกิดปี95ตามทะเบียนราษฎร์จริงๆมันจะเท่าไหร่ช่างมันเถอะ แต่ตามทะเบียนราษฎร์ลงด้วยเลข5แล้วปีนี้ยิ่งเป็นปีลื่นเริงเลยครับ 35 จะมานั่งเศร้าทำไมครับลูก ภาพวันนี้ประทับใจซึ้งใจมาก แล้วเลข5ก็เกี่ยวพันไปเยอะเลยนะครับ รุ่นที่ครูมาสอนม.3 รุ่นนี้รุ่น25ปีนี้เลข5น่าจะมานะครับน่าจะมาแล้วเลิกดีจริงๆครับ ปีนี้เกษียณ9มา2ตัวแล้ว9ท่าน นะครับ9ท่าน นะครับ59 นะครับ ครู ที่ขับเสภาเนี่ยนะครับ จริงๆตั้งใจขออนุญาตครับกราบขออภัย ท่านผู้อำนวยการท่านรองแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับ ทำไมครูสุรินทร์ต้องใส่แว่นสวมหมวก เพราะถ้าเปิดมาปุ๊บมันแสดงถึงอะไรต่ออะไรที่มัน ไม่ค่อยหล่อ เมื่อกี้ทำท่าจะเปิดหมวกเช็ดเหงื่อน้องๆบอกพี่ตามตลกเปิดไม่ได้เปิดแล้วดูไม่จืด ของจริงปรากฏ อันนี้บังได้ อันนี้บังได้ แต่ที่เขาบอกว่าเหนียงยางบังไม่ได้ นะครับ วันนี้ครูลาลูกๆแล้วก็ขออนุญาตนะครับเรียนเพราะกลัวอย่างยิ่งเลยคืออาจารย์สมบูรณ์ครับบอกพี่พูดคนแรกดีแล้ว แล้วเดี๋ยวคนต่อไปจะบอกว่าแดกผมอะ ขอเลยนะครับเพราะลูกทุกคนจะมีครูในดวงใจ นะครับมีครูในดวงใจ อากาศเย็นแล้วนะครับด้วยเดชะพระบารมีอากาศเย็นแล้ว นะครับขอพูดเถอะ แล้วคงจะเป็นพูดครั้งสุดท้าย ที่ลูกพร้อมกันแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายในชีวิตเลยที่จะมานะครับ จาก ครูบอกกับลูกที่สอนนะครับ ครูมีลูกสองคน ไม่เคยลืมนะครับรักแล้วรักเลย ครูเป็นคนรักไม่เปลี่ยนแปลง ลูกคนแรกของครู นะครับคือเกาหลีวิทยาลูกชมพูดำ ในเฟซครูจะมีลูกสองอันนี้อยู่ตลอด แล้วครูก็ยังติดต่อกับลูกๆที่ครูทำอยู่ประมาณ14รุ่น ยังถือเป็นลูกตลอด เมื่อก่อนพูดไม่ดีแต่สิ่งที่มาทำให้ครู ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับที่ไม่ดีก็คงมี ก็คือณวมินทร์แห่งนี้1 มิถุนา ปี 2531 ได้ทานรุ่นแรก นะครับ รุ่นนี้ครูก็จะทำที่จะจบก็รุ่น 22 23 24 แล้วก็ม.3 ก็คงหลังจากนั้นครูจะไม่รู้จักแล้ว แต่ลูกชมพูดำที่ครูเคยรัก ปัจจุบันครูก็ยังบอกว่าครูรักอยู่ เป็นลูกครู ลูกนวมินทร์ทุกคนจะสอนหรือไม่สอนครูเรียกลูกหมด หลายคนอาจจะเห็นบางทีแปลกๆว่า เขามีเปรียบรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี มีมาใหม่บอกรักลูกให้กอด ใช้ได้ทั้งคู่ครับ ผมกอด บอกจริงๆว่ากอด แม้แต่ลูกตัวเองก็กอดเดี๋ยวนี้หันกลับไปกอด แต่กอด มันมีหลายประเภทกอดด้วยความรักความอบอุ่นที่เราให้ นะครับ ลูกครับ ถ้าพูดอีกคงไม่สามารถ จะบอกความรู้สึกที่มีอยู่ในใจทั้งหมดได้ ทั้งน้องๆทั้งท่านผู้บริหาร วันหนึ่ง ในวงจรชีวิตเราก็ต้องไป วันนี้ครูไปจากที่นี่ นะครับแต่ไปแค่สิ้นสุดรับราชการครู หลังจากนี้ไปหลังจาก30 กันยาครูก็คือครูสุรินทร์ของลูกๆทุกคนแล้วเป็น ครูของลูกๆทุกคนจนกว่าชีวิตของครูจะหาไม่ นะครับ เมื่อไหร่ถ้าลูก ได้ดิบได้ดีมีความสุขพ่อสุขด้วย เมื่อไหร่ถ้าลูกทุกข์ถ้าสามารถช่วยได้เป็นที่ปรึกษาได้บอกเถอะ นะครับครูคนนี้ยินดี ลูกรักทั้งสองโลก นะครับ ในโอกาสนี้นะครับมีนิดนึงนะครับก่อนที่ครูจะลืม ครูก็กลับเข้ามาที่นี่อีกนะครับกลับเข้ามาได้อย่างใจเป็นสุขนะครับโรงเรียนเดิมนั้นลืมไปคิดไม่ทันแกะไม่ถึง พวกครูได้รวมๆกันนะครับทั้งครูที่เกษียณครู early และครูย้าย นะครับหน้าที่ของครูก็คือให้ เราไปรวมกันตอนนี้เราตั้งต้นได้แล้ว11 คน นะครับแล้วครูรุ่นหลังๆต่อไปนั้นอาจจะเข้ามาร่วมอีกเราเก็บกันเดือนละ300ปีหน้า เราจะเอาทุนมาให้ลูก มีโอกาสได้กลับ มาเจอลูก มาเจอน้องๆนะครับรุ่นหลังๆที่ได้เห็นหน้าบ้าง นะครับ เริ่มแล้วเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่อยู่ที่นี่แล้วตั้งต้นไว้ให้ นะครับก็ไม่ต่างไปไหนไม่จากไปไหนชุดต่างๆที่โรงเรียนสั่งครูก็สั่ง จะเข้ามาอย่างไม่แปลก นะครับไม่แปลกยังมีเลือดนวมินทร์โรงเรียนนี้สร้างครูจากครูบ้านนอก นะครับครูบ้านนอก ครูจากเกาเลี้ยว ถ้ารับราชการ38 ปีเศษๆสอนอยู่โรงเรียนราชบ้างก็40 กว่าปีเศษๆเป็นครูโดยตลอดเลยนะครับ ไม่แล้วมีแต่คนถามว่า เก็บของหรือยังนับวันหรือยัง ไม่มีความรู้สึกว่าจะได้ไปไม่จำเป็นต้องเก็บ เดี๋ยวเราก็เข้ามานะครับ ในโอกาสสุดท้ายที่ครูได้พูดกับลูกๆทุกคนนะครับ อยากขอ กราบนะครับด้วยเดชะพระบารมีขององค์พ่อแห่งแผ่นดิน รวมทั้งพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ พระคุณเจ้าสูงสุดนะครับ ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณความดีที่ครูทำนะครับ แล้วก็ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถ ช่วยให้ลูกของครู ช่วยรักษาลูกของครู ให้เป็นเหมือนครู จากที่เคยเป็นครูธรรมดาไม่เคยเรียกนักเรียนว่าลูก บัดนี้ทุกคนเป็นลูกหมด ที่แห่งนี้เองสอน ก็อยากให้ลูกๆเป็นเหมือนครูบ้าง นวมินทร์จะมีชื่อต่อไปได้หรือไม่ ไม่ใช่อยู่ที่บุคลากร ไม่ได้อยู่ที่ครู อยู่ที่ตัวลูกๆเอง ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูว่าจงคุ้มครองให้ลูกๆของครูทุกคนนะครับ ประกอบแต่คุณงามความดีเป็นคนดีของประเทศทำประเทศเราให้ก้าวหน้าที่สุดในอาเซียนได้ แล้วเราได้เจอกันครับ สวัสดีครับ